ช่วงนี้มีแจกกรอบ Discord ฟรีนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับผม แล้วก็ไปที่ห้องเก็บของขวัญครับ เนี่ยครับผม ตรงนี้ ดูภารกิจครับ นะครับ ช่วงนี้เนี่ยครับใครเล่นพาเลียก็เนี่ยมันจะมีบอกให้ทำอะไรครับผม อันนี้ Valorant นะครับ ตรงนี้อันเนี้ยครับผม บางอันมันจะมีให้รับใน เอ่อต้องไปทำภารกิจในมือถือครับ ดูดูคลิปของเขาอะครับ ประมาณสองนาที ประมาณสองนาทีครับ แล้วก็เห็นไหมอันนี้ฮะมีแจกในโตด้วยไหมหนึ่งวันเห็นไหมฮะ อ่ะ ประมาณนี้ครับแล้วก็สามารถกดใช้ได้เลย เนี่ยครับผม นะฮะ อันนี้ของฟรีครับของฟรี